ตามที่ผอ.แล้วก็คุณขุนเดชที่พูดมานี่ก็ทุกอย่างมัน เรานี่โดนเบียดเบียนมาเยอะมากเลย
คุณโอภาสครับ
นะ
อ๋อ
คน เราเปรียบเทียบประชากร100
ชลบุรีครับ
คนเนี่ยอิสลาม5 คน10 คนแต่เราต้องเอาใจเขายกย่องเพราะมันไม่ถูกหลัก
ครับ ครับครับ
จริงๆนะอันนี้ถ้าให้ผมพูดอย่างความคิดของผมนะ ต้องหักมะพร้าวด้วยเขานะ เอาจริงๆนะ
อืม
เห็นไหมสามชายแดนใต้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทำไมไม่แก้สักทีสสอิสลามเยอะแยะ สร้างแต่ปัญหา
ครับ
อปพสเรา ตั้งใจ จะดูแลประเทศจะเปลี่ยนกฎหมายของแผ่นดินแล้วดูต่อไปนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
เราตั้งใจไว้
คือเราจะพยายาม
แผ่นดินนี้จะต้อง ยิ่งใหญ่ด้วยอปพสเพราะเรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีการจัดตั้ง เนี่ย มาทุกภาคส่วนเลยนะของประเทศนะ
อืม
ถามดูได้เลยเนี่ยบริสุทธิ์ใจนะ
ใต้เนี่ย
อุดร
มาจาก
ใต้
ครับ
ใต้ค่ะ
ผมอุดร
ที่จะถามดูเลยเนี่ย
อยู่พื้นที่เนี่ยญาติเยอะ
เนี่ยพื้นที่ที่
ที่จังหวัดนราธิวาส
หลายคนเนี่ย
โดน
ค่ะ
ญาติคุณกิ้งคุณข้า
นราธิวาส
จังหวัดนราธิวาส
เนี่ย
เจ็บแสบมาก จะฟังความรู้สึกไหม
แล้วมาทุกจังหวัดนะคะนี่ค่ะ นี่ปลื้มค่ะ
ยังไงก็ ฝากผู้สมัครจากไทยสร้างไทยด้วยนะครับ
ค่ะ
คนใต้ที่โดน
เราจะส่งลง
เนี่ยโดนกับครอบครัวดิฉันโดยตรงเลย
ครอบคลุมทั้งประเทศครับ
เหตุการณ์เลย
จากภาคใต้
ครับครับ
ก็อยากจะให้พรรคไทยสร้างไทยเนี่ย ความหวังอยู่ที่เนี่ยพระพุทธศาสนาถึงจะอยู่
อืม
อยู่นะทุกวันนี้คนพุทธแทบจะไม่เหลือแล้วค่ะ ถูกต่างศาสนา
สามจังหวัดนะ
เนี่ยของแท้
รังแก
จาก 4-5 แสนเหลือไม่ถึง60,000
เลย
คนตอนนี้
เอาไปถึงบริเวณ
คนพุทธใน3จังหวัดชายแดน
สามจังหวัด
จะสามจังหวัดนราธิวาส
ภาคใต้
ครับ
เนี่ยค่ะดิฉันอยู่จังหวัดนราธิวาส
ครับ ครับ
ซึ่งพ่อก็ถูกฆ่าตายพี่น้องก็ถูกฆ่าตายไปหลายคนแล้วค่ะ
เห็นแล้ว
แต่พูดถึ
ต้องทิ้
เห็นใจครับ
งถิ่นฐานบ้านเรือนขึ้นมา
ครับ
งตรงนี้ทางพรรคมีนโยบาย จากสามจังหวัดภาคใต้เป็นพิเศษนะฮะ
คือ
ปัญหาความรุนแรงที่สามจังหวัดภาคใต้ทางพรรคมีนโยบายที่แก้ปัญหาตรงนี้เป็นกรณีพิเศษนะฮะ
มีอยู่นะครับ มีอยู่นะครับแต่ว่าจะอยู่ในชุดนโยบายที่เราประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์นะครับ
ครับพอขยายความในนี้ได้ไหมว่า
ผมไม่ได้ที่
เราไม่ได้เตรียม
อ๋อคนละส่วนกันโอเคไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะพอดี
ครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างตรงนี้ก็เลยนึกว่านั่น
อ๋อ
ครับไม่เป็นไรฮะ
ผมดูแลบริหารจัดการด้านบัญชีทะเบียน
อ๋อ
แต่ว่าด้านนโยบายเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
จะมีมันจะมีประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บอยู่แล้วก็คือนโยบายทั้งหมดเนี่ยเราประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆของพรรค
ครับ
นะซึ่งผ่านการพิจารณาจาก คณะกรรมการบริหารนะครับแล้วก็คณะกรรมการสาขารวมทั้งตัวแทนประจำจังหวัดแล้วครับ แต่หลักๆที่ประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องหลักเนี่ย จะเน้นไปที่นโยบายเศรษฐกิจนะที่ทำป้ายประชาสัมพันธ์ที่ได้ออกไปแล้วก็เป็นประเด็นที่ออกไปดีเบตจะเป็นเรื่องนี้ซะส่วนใหญ่ครับ
ปากท้อง
ใช่ครับเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
ครับครับถ้าปากท้องเรื่อง ฮาลาลเนี่ย ผมว่า ช่วยได้นะ
อ๋อฮาลาลมีครับก็มีเกี่ยวกับเรื่องการทำเป็นฮาลาลฮับ ทำเป็นศูนย์กลางอาหาร
คืออย่างนี้ฮะมันต้องแยกระหว่าง
ต้องแยก
ต้องแยก
ต้องแยกแยะออก
กลุ่มผู้บริโภคนะ
คนละอย่าง
ถ้าโจมตีกลุ่มเนี่ยเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นอิสลามด้วยนะ
คนละอย่าง
ครับ
มันจะเป็นฮับฮาลาลไม่ต้องแบ่งโซนแบ่งประเภทนะที่จะตีไปทั้งหมดไปมัดมันชกเขา มันก็กระเทือนคนที่เขาไม่ได้เป็นฮาลาลไม่ได้เป็นอิสลามด้วย
ครับ
อันนี้ต้องแยกประเภทให้ดี
ครับ
แยกประเภท
นะ มันจะกลายเป็นดาบสองคมหรือเปล่าที่ไม่รู้คิดนะ
ครับครับ
ผม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูในเซเว่นนะครับสินค้าที่ไปติดตาฮาลาลเนี่ย
กระแสอะไรเนี้ยกระแสอะไรเนี้ย